สวัสดีจ้า มื้อนี้พามาเบิ่งน้ำตกพี่น้อง ไอ้ ไปเฮ็ดงานกลับมาพาลูกชายมาแวะน้ำตกจักคราว ทางผ่าน น้ำตกวังบ่อนะคะ อยู่ที่ปราจีน ครั้งแรกคือกัน เพิ่งเคยมานะคะ
พ่อไหนกระโดดพ่อป้าพ่อ ยานตรงนั้นมันจะมีตัว
อุ้ยน้ำลึกแน่เลยเตอร์
ไปเอาห่วงยางมาดิแม่
ไม่ลึกหรอก
น้ำน่าจะลึกแหละ
ลึกกับแค่คอคนโต
อืม น้ำน่าจะลึก คนเยอะเหมือนกัน เตอร์เล่นตรงไหนอะตรงโน้นไหมข้างล่าง
ตรงนี้
ข้ามไปฝั่งโน้นเหรอ
นี่ก็ลงไปนี่
แม่ไปเอาเสื้อชูชีพหน่อย
ครับ
หนูใช้เสื้อชูชีพพ่อเด็กเอ้ยน่าจะมาเนี่ย
อืม
ไม่เล่นอยู่กับพ่อหรือว่าอยู่ที่ตื้นๆ
เอา